សម្ដែងពីចម្រៀងល្បីកន្ទ្រឹមរកអូងអាចៅយាយការសម្ដែងពីចម្រៀងស្រុកស្រែមលំพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยបាទ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับศิลปินองค์อาเจ้าใหญ่ขอเสียงปรบมือให้ศิลปินดังของเราด้วยค่ะ และต่อเนื่องกันเลยนะคะกับการแสดงในชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงลูกทุ่งหมอลำนะคะซึ่งลูกทุ่งหมอลำนั้นก็เป็นการแสดงร่ายกรนะคะโดยใช้ภาษาลาวหรือภาษาอีสานในการร่ายกรค่ะซึ่งในวันนี้เราก็เชิญศิลปินนะคะชื่อดังอีกเช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาพบหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นการประชาสัมพันธ์เชื่อม ระหว่าง ไทยลาวกัมพูชาค่ะ ก็หันเข้ามาเว้ากันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮากันและกันเนาะนะคะวังหันกับฟังจากกัมพูชาไปแล้วนะคะมาฟังจากพิมพ์ใจบานนี่พี่น้องนะคะแดนเซอร์พิมพ์ใจบ่มีนะคะก็ขอแรงเชียร์จากท่านผู้มีเกียรตินี่แหละค่ะ เมื่อนี้นะคะ ดนตรีก็ขอแรงจากอาจารย์นักดนตรีของเข้ามาพอกันใหม่ๆล่ำแบบสดๆกันเลยนะคะอาลงศูนย์อีเมเนอร์ค่ะฟังพิมพ์ใจวอนแฟนกันละกันค่ะ ลาแฟ นจะจะมาหรือไม่หรือเจ้าลืมพิมพ์ใจวัดเจ้าได้น้องไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใจขอบอกเคยเขื่อน ละเคยแต่ละใจ คิดถึงหน้าบอกเป็นกาเรือมา กเทียง ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียน อดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเค มาเคมา ละเมื่อไรฟ้าเค คึมพี่มาคนละเบงานจดหมายโอ้โห ดูแต่พวงมาลายเป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กุมเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ โกมา ขอบคุณเถิดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่น เป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปลี่ยนปียังไม่ลืมสักครา จากไปก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยองป่าดองอีสานแดนพลายไม่เคยแรงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาหนอให้ได้คุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อม อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือนกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิมอ้าว โอ้ยได้ชายยังเป็นเพื่อนยังคอยแต่หาสาพิมพ์พอได้ยิ้มเป็นแต่กำลังใจกอบขึ้นเนื้อไทยส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจเป็นลำเพื่อนบอกเกิดเกิดแรงใจปีกันให้ชาดองของใครให้เกียรติว่าพวงมาลัยที่ใครให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเกิงกาสิ่งกันนังเจ้าตัวก่อน จอคอนจอนจอนเกิดไปก็ราคาต้นเลื่อนทองลอยละลองเหมือนนกเที่ยวท้องบินจร อยู่จะคนผิดบางนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่ดู ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเอ่ยคืนนี้ขอสุขกว่านอนชายคาพักผ่อนก่อนนะพี่เอ่ยตะวันจับฟ้าตีทองจากคนข้าวของจากสันมันเคยสุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินสบาย อย่าจนจนเหมือนหนูเลยอย่าจนจนเหมือนหนูเลยเสียงเสียงหนูไก่แค่สุขีทั่วกันสุขสันต์พร้อมทรอมกันเลือพี่สุขสันต์พร้อมทรอมกันเอิบอิ่มฟ้านขับพิมพ์ใหญ่น้อยสบายบางอยากะขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอยากกระสุขเลิกเลิกสื่นหมันยังมีกูสื่นหมันยังมีกู อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆที่ให้การท่านผู้มีเกียรตินะคะอุตส่าห์ให้รางวัลและก็เสียงตบมือของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะเหตุให้ศิลปินทุกท่านนะคะภาคภูมิดีใจหลายอ่ะมาฟังเป็นลำเพลินต่อกันแล้วกันชี้เก่ากอาจารย์ลงศูนย์ค่ะมาฟังสาวติ๋มยิ้มบ่หวานจำได้บ่คะ จำได้ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ พอ แต่เลี้ยวเห็น หน้า อย่าทำตามา สา ละขันสนใจให้รักยิ้มติ่มลายาสุมืน และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวติ่มเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวติม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นละอา เยี่ยมมา อ้าว โอ้ยได้ใช้เหลียวแค่หน้าข้ามาเป็นแวนเหลียวแค่หน้าข้ามาเป็นแวนหรือแฟนเพื่อนบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดได้ยามจับบ่ได้เป็นคนงามซ้ำเสาชาวบ้านวันไอ้วันไอ้อย่าว่าละคำห่างขันเสียวกันว่าใครไปจากมองอื่นจะได้ใจไอ้ตีมว่าใครเตือนสดไปสละแวงเหมือนเซนสาวเป็นอาสาแต่ยิ้มหวานสาวเป็นอาสาแต่ยิ้มหวานบอกกันแล้วมีการสาบานนั่นเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลยพี่จะให้จะมาตีทะเลยจะมาเจ้าเจ๊บ่เคยยิ้มอยู่ๆกันคุณคะคุณคะคุณคะ ขึ้นยาละนาร้านมือบอสงสัยแล้วใครมาก่อนจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนบนว่าจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนบนว่าสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่กะลาไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเป็นเห็นนาวาติขอใจยิ้มถูกเมื่อยามเกิดบาจะเป็นละมาย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไทยทั้งสนอกสาวในต้องแท้ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสีมาก็ให้ยิ้มง่ายน้องบ่ไก่ดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่แก้วมากะลาหน้าของติ๊มจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวง เด็กไตนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงเด็กไตนั่นแหละจะค่อยติดบ่วงถือว่าละช้ำสองกลัวเป็นบ่วงมัดใจ ติมยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาข้ามปรามติมเลยคุณว่ามาคุ้มมาเครื่องยึดเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเอ่ยกัญชามาแกนอเอาของฝากต่อมาแกนอเอาของฝากต่อนอบ่ขอรับไปถึงให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานก็ดังสงสารสาบานเจ้าของพี่ปะหารู้ว่าสะพอและพี่งาคอหลอกลาเทวา ไปจ้างใครไปละสักขีพูดผีบอกกล่าวเทวา ยังกล้าสาบานต่อหน้าพระคำสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงต่อว่าเพียงนั้นยาแค่ฟ้าลงทะลาตายย้อนฟ้าฟ้าจะได้ใช้เอตายน้ำหน้าตรงกวางยางสิได้เค็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขั้นมามีสาติงเสกสิมาของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนก็ยังได้ อ้าว อะยาวต่อจัน เดินขันเดินมาเดินขันเดินมาเวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านดาวห้องอาหารภัตตาคารก็เหนียวสมตา ไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยพอตาตำน้อยมานั่งฟังลามแท็กซี่แท็กซี่แฟนชา แฟนชาหาแท็กซี่คนมาหายออกรถหาเงินเร่ไป ออกรถหาเงินเร่ไปเหตุไฉนมานอกใจของเมียกินเบียร์ละภาษามาทีกินเบียร์ละภาษามาที่ออกรถให้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีขับแท็กซี่บ่เอาทันเอางั้นคนเดือดสาสาสาราเอาไปที่เลี้ยวหลังนะพาแม่ไปทั่วเขนี้ตัวบ่ได้เอาขนรถฟรีเมียแท็กซี่คนไม่เก๋แฟกระเป๋าแปะทางแฟนแลนฟรีคนบีเดี๋ยวเข็นนะตำตาไปทางอีหนูนั่งข้างๆได้สลาจ้างเธอได้เมียบ่ได้รับทรัพย์จับเงินไปคาเพื่อนไฟแดงออกแข่งกินมาหาเงินได้บ่พอจิตพอใจเมียไปขายดอกไม้พอได้ข้าวสารข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้ข้าบ้านก็จะไม่ขายวันนี้แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาต้นเมียทนอยู่ไปสักสารบ้างให้เมียไม่มีกิน นั่งกับไปละเท้าแถวนั่งกับไปละเท้าแถวไต่แล้วแท็กซี่คนเก่าสั่งละเฮามาจินละจอกสั่งละเฮามาจินละจอกรถไม่ยอมออกบอกไม่มีเงินเผลอแต่มองอีหนู เจ้าชู้จะไม่รู้เลือกนะ ลูกสองเมียหนึ่งแต่งมาอย่างพูดว่าบ่ว่าบ่มีลูกเมียเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเสียใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้บ่มีใดขนามันลูกพี่นั้นขายแต่หนังสือพิมพ์เต็มสติมอดทนถูกจนน้ำอายขายของใดมาไล่ใครแน่พ่อได้กินได้แก่กันข้างกาไฟหาบ่ไรใส่กิ้วคิ้วซอยจิตตะไปละของตัวสำพ่อเพียงนั้นวันวันตาหาเงินจนคำค้าประจำบ่เอิญเงินก็บอกหา เดินคันเดินมาอ่ะ เดินคันเดินมาให้เวลาเลิกการกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารก็เรียกส้มตามไม่นึกแก่และแฟนคอยไม่นึกแก่และแฟนคอยภาษาสำน้อยมานั่งฟังลาม ดูดูสิจะอยู่หรือนี้จะให้พูดพระ ขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแอบมาแต่รักภาษาน้อยสำราญข้าบ้านยางไม่ใครข้าไฟก็ยางนะพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานก็ไปทำงานทำไรไทยนาลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนลาเด้ออายใบมาเฮลาก่อนอยู่เป็นคนเดือดร้อนตายแน่อีหลีซุปแดกสีหน่อยใหญ่ไผวันใจคือแฟนจัดบักหวงมาละทางบ้านบักหวงมาละทางบ้าน อ้าว ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะโอ้โหอาจารย์นักดนตรีคงก็พอกันนะคะ <laughs> ก็ คักกว่าดีอยู่นะคะเอามาฟังเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันแล้วกันนะคะพิมพ์ใจเองกับตอนนี้นะคะนักร้องหมอลำเอามาลองมาล่ำกันหลายหลายกับแฟนๆหรือว่าท่านผู้มีเกียรติบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมาลำอ่า เป็นเดินก่อนขอนแก่นค่ะขอเป็น G minor ค่ะอาจารย์นะคะ จังหวัดสามชาค่ะสายตาพิฆาตจำได้ปะคะ จำได้ขอเสียงหน่อยเสีย โอ้ยนะคะ <laughs> อ่ะมาฟัง สายตาพิฆาตกันเลยกันค่ะ อันนี้เคยประสานตาอายคืนเดือนหงายฟ้ากระจ่างตาของนางและอายประสานเข้าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันปวนปั่นในอุรา ถึงแม่นอนหลับตายังเกี่ยวฝันถึงอาย มีความหมายในตาเจ้า คืนนี้ข้าเฮามองกันเป็นสะบาน บอกหู สุวง จากรักหลอกหรือรู้หวังนำมาทวงอยู่สู่มือ คือตาอายส่องบ่บาง โอ้ย เออ ลา ตามองตาพระอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ จ้องมองกันลำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วเออว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาเมื่อสบตาฉันจนงง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกเกตจำนองว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจังงาเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาแบบปริศนาไม่รู้ว่า สบตากันมันต้องมีความหมายรักแค่รักคายแค่คู่หัวใจฟานเฟือน ตามองตาพาอุราวานชื่น ใครจะฝืนถูกรักขึ้นปีเดือน ยิ่งนั้นวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักเลยเลื่อนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ สบตากันเหมือนน้ำมันมาลาดไฟ มันร้อนรนแทบจะทนไม่ไหวอีสบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายหมายมาขาหรือมาขากันแน่ หมายมาขาหรือมาขากันแน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ในเล่เหลี่ยมตา จันจำฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตาคนสิบ่มีแนวเปื้อน เลือนล่างได้เอาใจออกข้างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจ้องลำแยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปหามองสาวใดบ่อะไรตานห้อง ให้มองจ้องกันทุกมือ แทบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมินเขามองผ่านทำให้เราไว้เกินก็ไม่เผชิญสายตาจริงใจ เพิ่งรู้ดีว่าตาพี่พิฆาตมองแล้วบังอาจเป็นเพชฌฆาตรำบาย น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหล ทำไมทำไมจึงฆ่าใจด้วยตา อยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอดจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมาง หมอสนิทจะไม่คิดมุสา เอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจใต้ดานตาพิการสองหน่วย ใจใต้ดานตาพิการสองหน่วยเหลียวไปใส่อีกด้วยบอกเห็นมือขมาแรม เอาหกไก่แชมตาพิฆาตทั้งสองบอกให้มองสาวไทยจังสิสมใจนอ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ผ่านไปเป็นลำเดินก่อนขอนแก่นค่ะบัดนี้มาฟัง ชุดใหม่ของพิมพ์ใจกันและกันค่ะมาฟังเป็นสะใภ้อนาถานะคะ เออสถานะ หมอลำก่อนขอบคุณหลายๆนะคะก็คงสิเอาไว้แค่นี้กันและกันนะคะเพราะว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รอที่แสดงต่อไปค่ะ ค่ะ ค่ะและพิมพ์ใจเองก็ขออวยพรให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค่ะพิมพ์ใจก็คงสิเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
และต่อเนื่องกับความสนุกสนานนะคะจากวงโปงลางบัวอุบลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
ไปไปบ่อยอยู่ ไปรำกับเสียงสวรรค์สองครั้งสองครั้งสามครั้งนี่แหละ
ตอนนี้ก็ยังมีติดต่อมา
ติดต่อมาอยู่ ติดต่อไอ้อะไรไอ้
มันบ่ทันได้ทีคันได้ทีมันสิลุกฟ้อนอยู่ยาเนี้ย ตบมือให้เจ้าเจ้าขอบใจ
ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลาย เดี๋ยวทามีงานจะติดต่อไป
ครับผม
พอดี เดือนมิถุนายนแม่ทัพมันจะประชุม
ติดต่อมาทางไอ้ไอ้ท่านพันโทเนี่ยล่ะ
ได้ได้ได้
ท่านหัวหน้า สายหายครับ
อ๋อครับ
แล้ว
ไป